สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าเวทนาไหมครับ เวทนาก็คือความรู้สึกต่างๆ เช่นปวดปวดหัวปวดฟันปวดท้อง หรือว่าหิวอ่า หิวข้าว หิวกาแฟ อ่าหิวขนม หนาว อ่าร้อนเย็น อันนี้เป็นความรู้สึกต่างๆที่มนุษย์จำเป็นจะต้องมีกันทุกคนละ ถ้าใครไม่มีก็ส่งวัดได้เลย เป็นหนึ่งในห้าของ ที่เขาเรียกขันธ์ห้าขันธ์ห้าของมนุษย์นี่ก็คือต้องประกอบด้วย รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ คนเราทุกคนต้องมีสิ่งห้าอย่างอย่างนี้รวมกันอยู่ ทีนี้คนที่ปฏิบัติธรรมก็พยายามต้องศึกษาเรื่องนี้ อาจารย์ยอดที่แรกก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างละเอียดบ้างหยาบบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เรื่องเวทนาเนี่ยนะคุณคุณสมบูรณ์ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง แกก็บอกว่าไอ้เรื่องเวทนานี่ผมสนใจเป็นพิเศษเพราะว่าแกเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยอ่าก็เที่ยวเก่งอะเที่ยวเก่งก็ป่วยบ่อย แต่ก็พยายามจะดับในสิ่งเหล่านี้แต่มันก็เป็นไปได้โดยยากนะ เพราะว่าเวลาเราเจ็บเนี่ยเวลาเราเจ็บเราปวดนี่จะทำให้ทำใจว่าไม่เจ็บอะไม่ปวดอะมันเป็นเรื่องธรรมดาของมันอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้น เราจะทำใจว่ามันไม่เจ็บแล้วมันจะทำได้ยังไง แม้กระทั่งยุงกัดที่แขนเนี่ย เราจะปฏิเสธ ได้ไงว่ามันไม่เจ็บแป๊บขึ้นมาเวลายุงมันทิ่มปากลงไปในเนื้อเราอะอ่ะ มันไม่เจ็บมันไม่คันเอ๊ะ แปลก ให้ทำใจให้ได้ พระท่านบอกว่าไม่ใช่ให้ปฏิเสธว่ามันไม่คันหรือว่ามันไม่ปวดมันไม่ร้อนมันไม่หนาวอ่า คันก็คันอยู่อย่างนั้นแหละร้อนก็ร้อนอยู่อย่างนั้นหนาวก็หนาว แต่ให้ปลงตกว่ามันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้น คือเรารู้ว่ามันเจ็บมันคันมันปวดมันร้อนมันหนาวแต่เราไม่เอาใจใส่มันปล่อยมันไป อ่ามันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นนี่พระท่านว่าอย่างนั้น แต่ยังไงก็ตามนะคนธรรมดาเนี่ยมันก็ยังยากอยู่แหละท่านผู้ฟังคนเราเวลามันเจ็บมันก็ต้องบอกว่าเจ็บดิความรู้สึกเจ็บมันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะ เอามีดมาฟันฉับเข้าไปให้เราบอกไม่เจ็บอะ นั่งยิ้มแฉ่งไม่มีแล้วครับ ไม่มีหรอก มันคันก็ต้องเกา มันปวดมันก็ต้องไปหาอะไรมานวดมาทามันเจ็บอะมันหนาวอะต้องหาอะไรมาห่มเอาไฟมาผิง ก็เราเป็นคนเป็นมนุษย์แต่เรามีความรู้สึกใช่ไหมเราก็ต้องพูดต้องบ่นต้องหาวิธีแก้ไข ด้วยประการต่างๆทีนี้ถ้าแก้ไขมากมันก็ต้องเปลืองเงินทองมากอะนะเปลืองเวลาเป็นภาระมากเป็นทุกข์มาก แต่ว่ามันมันก็ต้องแก้ไขอะนะ แล้วก็ใครก็ไม่อยากจะ ปวดหัวนิดเดียวแต่ว่าโอ้โหไปซื้อยาขวดละ สองพันห้าร้อย มากินอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันมันมันอันเนี้ย คงไม่มีใครซึ่งเป็นคนธรรมดาเขาทำกันอย่างนั้นหรอกนะ ก็เอายาถูกๆก่อนถ้าไม่หายแล้วก็ยาแพง ในลักษณะอย่างนี้มันก็ไล่ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยตามธรรมชาติของคนเราอ่ะ ทีนี้ถ้าเราทำใจได้ไม่ให้เกิดความรู้สึกเหล่านั้นได้ ก็เท่ากับดับเวทนาดับทุกข์ไปได้ส่วนหนึ่งเหมือนกันคือพูดง่ายๆว่าทำใจละโยมนะ ไม่ต้องมายอกย้อนกันนะคือทำใจให้ได้ก็แล้วกันเจ็บก็บอกไม่เจ็บนะ คันก็ให้ทำใจว่าไม่คัน ง่ายดีนะ ทีนี้ คุณสมบูรณ์นี่แกเป็นคน โรคแพ้อากาศ หอบหืดไอเจ็บคอเป็นหวัดอยู่เสมอ ก็พยายามเยียวยารักษาอยู่ตลอดมาก็เป็นสิบสิบปีมันก็ไม่หายขาดสักทีก็เป็นเป็นหายหายอยู่นั่นแหละ พอเป็นขึ้นมานี่ ถ้าอยู่ในขั้นรุนแรงก็เกือบตายนะเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดมาหลายครั้งมันหายใจไม่ออกอะ คนที่เป็นหอบหืดจะรู้ดีว่ามันทรมานขนาดไหนมันหายใจไม่ออก ถ้าหากว่าอยากจะรู้ว่าหายใจไม่ออกเป็นยังไงคุณให้พวกใกล้ๆบ้านคุณนะลองบีบคอดูสิอ่าหรือไม่ก็เอาเชือกผ้าขาวม้าเนี่ยมัดแล้วก็โยงกับขื่อเนี่ยแล้วจะรู้ว่าหายใจไม่ออกมันเป็นยังไงมันทรมานขนาดไหนอ่า มันเหนื่อยอ่อน โอ้ยทรมานแล้วพออาการค่อยทุเลาลงอ่ะเป็นต้องนอนแบบทุกทีไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรคุณสมบูรณ์ก็ว่างั้น แกบอกเมื่อเด็กๆเนี่ยแกใจคอโหดร้ายอ่า แต่ว่าโหดร้ายในเชิงคะนองนะไม่ได้ตั้งใจ อ่าจะทำอ่ะแต่ว่ามันสนุกสนานไปอย่างนั้นเองเขาเรียกคะนองนะ กรรมชั่วที่แกทำเอาไว้แต่คราวก่อนเนี่ยคงจะติดตามก่อผลได้เห็นตอนที่แกโตขึ้นมานี่แหละ แกก็พยายามนึกว่าแกทำอะไรไว้บ้างนะ เคยเคยจับลูกแมวลูกหมากดน้ำบ้างหรือเปล่า อ่าไม่มี ไม่เคยจับลูกแมวลูกหมาแล้วพ่อหมาแม่หมาล่ะเคยจับบ้างไหม ไม่มี ไอ้ที่กดน้ำคงจะไม่มีแต่มีจับโยนลงน้ำเห็นมันตะเกียกตะกายว่ายขึ้นบกก็เป็นความสนุกสนานเฮ่เฮ่กันในหมู่เพื่อนฝูงอันนี้มีนะ พอนึกถึงตอนนั้นแล้วก็มาพิจารณาดูโอ้หมามันคงจะสำลักน้ำ หายใจไม่ออกแล้วก็เหน็ดเหนื่อยไม่ใช่น้อยทีเดียว เออ ก็สมควรอยู่หรอกที่เราจะต้องหายใจไม่ออกบ้าง ลองเหน็ดเหนื่อยจนจะขาดใจดูบ้างอ่าดูสิว่าการที่หมามันลงไปอยู่ในน้ำแล้วมันหายใจไม่ออกเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะ วิบาก ของกรรมหรือว่าผลของกรรมเนี่ยมีจริงนะท่านผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วก็ตามมันต้องติดตามตัวเราไปทุกชาติทุกภพละ มันตามล้างแค้นกันเป็นกงเกวียนกรรมเกวียนเนี่ยอย่างกับหนังจีนเนี่ยนะจนกว่าจะได้มีการอโหสิกรรมกัน ตราบใดที่เขาที่เรายังปลงไม่ตก ยังโง่เขลาเบาปัญญารู้ไม่เท่าถึงการมันก็ต้องมีพยาบาทมาร้าย จองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันเรื่อยไปนะมันเป็นอย่างนั้น ยิ่งไปดูหนังจีนมากๆเขาก็เอาไม่เลิกเลยทีนี้อ่า แก้แค้นนะร้อยปีสิบปีก็ยังไม่สายว่างั้นอ่าก็ให้คติอะไรต่ออะไรมันจะได้ ตามฟันหัวกันต่อไปนะ เราก็ตกเป็นทาสของมันเรื่อยไปอยู่อย่างนั้นแหละนะ พระท่านก็สอนให้เลิกให้ละไอ้หนังก็ยุให้ฟันนะ ตามไปเหอะไปล้างแค้นมันให้ได้มันเล่นงานตระกูลเราแบบนี้ต้องล้างผลาญตระกูลมันให้สิ้นซากมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคนดูหนังมากหรือคนฟังพระมากอะท่านผู้ฟังลองคิดดูเอาก่อนแล้วกัน นะ พระท่านบอกระงับเวรด้วยการไม่จองเวรเถอะอดใจทำให้ได้สักครั้งแล้วครั้งต่อๆไปเราก็จะทำได้สบายเริ่มครั้งแรกสักครั้งว่างั้น อ้าว เดี๋ยวพูดมาตั้งนานย้อนกลับไปตอนต้นเรื่องเวทนานี่ ผมพูดว่ามันยากที่จะให้ปลงให้ตกว่าไอ้ความเจ็บนะมันไม่เจ็บหรอกจริงๆแล้วมันไม่เจ็บ ความปวดจะไม่ปวดหรอก อาการหอบไม่หอบหรอกไม่เป็นไรหรอก หายใจไม่ออกเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมดาโอ้ย มันไม่ใช่เรื่องยากแค่นั้นนะหลวงพี่มันทำไม่ได้เอาเลยล่ะ จนกระทั่งคืนวันหนึ่งเวลาประมาณสี่ทุ่มนะคุณสุพจน์เล่าให้ฟังบอกว่าผมเกิดอาการหอบหืดขึ้นมาอย่างกระทันหัน รีบกินยาฉีดสเปรย์เข้ามาในคอมันก็ไม่หายมันทุรนทุรายเหนื่อยอ่อนมาก โอ้ยเห็นท่าจะตายสักคราวนี้แน่นอนภาพโลงผีนะลอยปรากฏรำไรรำไรแล้วเวลานั้นตายตายตาย ก็คิดในใจเลยว่าแล้วแล้วแล้วถ้าตายแล้วเป็นไงวะเนี่ยเหรอถ้าเกิดเราตายนะความตายคืออะไร เออถ้าตายเราก็หายใจไม่ได้กินไม่ได้เดินไม่ได้ทำอะไรต่ออะไรไม่ได้ทุกอย่างแหละนะ แกบอกแกเคยถูกรถยนต์ชนสลบไปสิบสองชั่วโมง ตอนนั้นหวิววูบไปเลยเงียบไปเลยสบายจริงๆ แกบอกถ้าความตายคือสิ่งนี้แกก็อยากตาย คือตายไปสิเดี๋ยวนี้เลยก็ดีขออย่าทรมานมากนักเลยอ้าว อ่า พี่พี่สมบูรณ์แกคิดอย่างนั้นไอ้ที่แกคิดอย่างนั้นก็เพราะว่าตอนนั้นแกกำลังหอบ กำลังหืดอ่ากำลังเหนื่อยใจจะขาดเลย อ่า แกก็คิดว่าเออถ้าความตายเป็นสิ่งสงบมาดี แต่แกไม่คิดอย่างนี้ตอนที่แกไปเที่ยวเทคอะแกไม่ได้คิดหรอกแกเต้นผับผับผับอยู่กลางเทคกันแหละโอ้ยมันโอ้ยกินเหล้าซัดกันเฮ้เฮ้ถามว่าตอนนั้นคิดมั้งมาไม่คิด มาคิดตอนหายใจไม่ออกนี่แหละมนุษย์เป็นแบบนี้แหละนะ พอแกคิดได้อย่างนี้เอาละวันนี้ชั่วโมงนี้นาทีนี้เป็นจุดที่แกจะตายแล้วแกว่างั้นนะตายทั้งทั้งที่หอบหายใจไม่ออกทุรนทุรายอย่างนี้เนี่ยนะ คิดเสร็จสำเร็จพลันแกก็นั่งสมาธิ ทำใจให้ว่างภาวนาพุทโธพุทโธเรื่อยไป แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปได้อย่างใจนึกอะใจมันก็คอยพะวงก็หายใจไม่ออกอะคนเรามันก็ต้องหายใจสิเออมันหายใจไม่ออกก็ทำไงอะ มันเหนื่อยอะเออ คนเหนื่อยใจมันจะว่างได้ไง มันจะเป็นสมาธิได้ยังไง ทีนี้อ่าก็นึกถึงการที่พระอัญญาโกณฑัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์ที่เกิดดวงตาเห็นธรรมในข้อที่ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเมื่อมีเกิดก็ต้องมีดับเป็นธรรมดาทุกอย่าง แกก็นึกถึงว่าอาการหอบหืดของแกมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องมีจุดดับของมันอ่าจริงหรือเปล่าลองดูสิ ก็ให้มันเกิด เออ มันจะตาย อ่าเพราะมันจะหายใจไม่ออกก็ให้มันรู้ไป เรารู้ว่ามันเกิดมันมีขึ้นรู้แล้วอย่าไปเอาใจใส่มันปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติธรรมดาของมันก็พุทโธพุทโธเรื่อยไปว่างั้นอ่าเอาจิตไปจับไว้ที่พุทโธไม่ได้ไปจับไว้ที่ไอ้หอบหืดนั่นนะ กว่าจะทำใจได้กว่าจะปลงได้ต้องผ่านขั้นตอนความอดทนขนาดหนักนะแต่คนเราเวลาจะตายนี่มันอดทนมากกว่าคนธรรมดาอ่าถ้าธรรมดาทนไม่ได้แต่ตอนจะตายทนได้ ยาขมขนาดไหนธรรมดาอู้ยาขมนิดเดียวก็กินไม่ได้พอจะตายขึ้นมาทีนี้ขมปี๋ยิ่งกับบรเพชรอีกกินได้อ่ากลัวตายกินได้ได้ทุกอย่างอ่ะเอาทีนี้นี่ อ่า พอใจชักจะว่างเป็นสมาธินิ่งเพราะความกลัวตายนี่นะหอบหืดปล่อยมันมันมีเกิดก็ต้องมีดับ ทีนี้สมาธิมันก็ลึกลงไปลึกลงไป ก็บอกไม่ถูกว่ามันลึกลงไปยังไงอ่าไอ้ไอ้เรื่องลึกในสมาธินะคนคนปฏิบัติเขารู้อ่าลองปฏิบัติดูเองนะครับแล้วก็จะรู้เอง ทีนี้เสียงหืดคลืดคลืดก็ค่อยๆเบาลงอ่ะ มันเบาเพราะว่าเราไม่ได้เอาใจใส่มันความจริงมันไม่เบาหรอกมันก็คลืดคลืดของมันอยู่อย่างนั้นนั่นแหละอ่าแต่ว่าทีนี้เออ เราไม่เอาใจใส่มันอ่ะอ่ามันก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงมัน ลึกลงไปลึกลงไป ในที่สุดก็หายเงียบรู้สึกหายใจโล่งไม่มีอาการเวทนาอยู่เลย แต่สมาธิแล้วก็ใจยังรู้อยู่เสมอประคองอยู่เสมอนะ อันนี้เป็นความจริงที่คุณสมบูรณ์ประสบมานะ ก็คิดว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นอุปาทานคิดเอาคิดไปเองว่างั้นไอ้ตอนนั่งอยู่ตรงนั้นนะ ลองถอนสมาธิให้ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงคลืดคลืดแล้วก็มีอาการหอบหืดอย่างเดิมหลังจากที่เงียบไปพักนะ อ่ะบังคับสมาธิให้ลึกลงไปอีกลึกลงไปอีก ก็ไม่ได้ยินเสียงหอบหืดหายใจโล่งไม่มีอาการเวทนาอยู่อีกเลย ทำอย่างเนี้ยกลับไปกลับมาเขาเรียกอนุโลมปฏิโลม สามครั้งสี่ครั้งก็ได้ผลเหมือนเดิม ครับนี่คือการดับเวทนาซึ่งคุณสมบูรณ์บอกว่าทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นน่ะด้วยมหาพุทธานุภาพ ครั้งต่อต่อมาถ้าแกเจ็บป่วยมีอาการหอบหืดอีกแกก็พยายามทำอย่างนี้อีก ได้ผลนิดเดียว ไม่ได้ผลมากมายอย่างครั้งแรกที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอาการของแกมันมันไม่ถึงขั้นจะตายอย่างในตอนนั้นก็ได้อ่า คนจะตายเนี่ยมันจะมีอะไรมาแปลกๆนะมันจะมีพลังเป็นพิเศษขนาดสมาธิยังนั่งได้เลย ทั้งที่ปกติแล้วนั่งไม่ได้อะ อะไรมันจะเกิดต้องเกิดมีเกิดก็ต้องมีดับเป็นธรรมดาอย่าไปยึดอย่าไปติดอย่าไปแบกเอาไว้มากนักท่านผู้ฟังนะอ่ะเดี๋ยวพักสักครู่กันก่อนครับเดี๋ยวมีเรื่องอะไรแปลกๆเล่าให้ฟังหลายเรื่องครับวันนี้
ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ขอเชิญท่านทั้งหลายร่วมกับอาจารย์ยอดสร้างแผ่นบันทึกเสียง กฏแห่งกรรมและเรื่องเล่าชาวบ้าน ถวายวัดวาอารามมอบให้สถานีวิทยุชุมชนทั่วประเทศ มอบให้โรงเรียนและหอกระจายข่าว และภิกษุสามเณรที่สนใจ ติดต่อร่วมบุญได้ที่อาจารย์ยอดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สาม แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สาม แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ครับ